แดดเปรี้ยงเลย ตอนเที่ยงละ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็คือตอนนี้นะฮะเวลา 12 นาฬิกานะฮะเที่ยงกว่าๆนะฮะของวันที่ 11 สิงหาคมนะครับ ช่วงนี้นะฮะคือผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้าเลยนะฮะแต่ช่วงกลางวันนะฮะหลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จนะฮะก็คือจะเดินออกมาถ่ายนะฮะทุกคน ก็เลยได้คลิป พักหลังๆมาเนี่ยก็เลยได้คลิป ช่วงกลางวันกลางวันนะฮะทุกคน ประมาณ 11 โมงประมาณ เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายโมงนะฮะ ที่มาอัปเดตสวนให้ดูนะครับ เนี่ยถังตัวเนี้ยคือผมเอามาเพื่อที่ว่าจะผึ่งอะไรสักอย่าง ผึ่งใบทุเรียนเทศนะฮะเอามากางแล้วก็ผึ่งใบทุเรียนเทศเพราะว่าตรงนี้มันแดดนะฮะ คือใบทุเรียนเทศ ต้องให้เขาแห้งตลอดนะฮะไม่งั้นมันจะขึ้นรานะฮะ ก็เลยเอาถังตัวนี้นะออกมาผึ่งแดด วันนี้น้องคนงานก็ไม่มานะครับ2 วันแล้วไปรับจ็อบที่อื่นนะฮะเขาพอดีเขาไปทาสีที่อื่น แต่เดี๋ยวถ้างานหมดเดี๋ยวเขาก็จะมาทำต่อนะฮะ ก็เขาต้องสร้าง connection ไว้อะนะเขาต้องสร้าง connection ไว้ไม่งั้นเดี๋ยวผู้รับเหมาหรือว่าเจ้านายเขาที่อื่น อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เรียกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะไม่เรียกเขาเขาก็ต้องไปช่วยนะครับ และที่แน่นอนเขาก็เป็นฟรีแลนซ์ด้วยเขาก็มารับ job พวกเราอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้เลมอนหล่นทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยหล่นแล้วลูกเนี้ย ช่วงนี้ฝนทิ้งห่างแล้วนะครับทุกคน ไม่ค่อยมีฝนแล้วนะครับทิ้งห่างแล้วก็ อะไร เขียวๆก็มีเห็นนะครับลมเย็นเอื่อยๆนะครับ ดูความไหวของพวกต้นเฟิร์น หรือว่า สายม่านใต้ชายผ้าสีดาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกคนเขาก็พลิ้วไหวนะโดนลมโดนอะไรต่างๆนะฮะ นี่ทุกคนอย่าเพิ่งไอ้นี่นะ คือมันต้องมีเวลาเก็บอะมันต้องให้หมดฝนนะถึงจะแบบเก็บให้เป็นเข้าที่เข้าทางได้นะฮะ โอ้นี่มาล้อแดดตรงนี้เลย แมงปอล้อคลื่นนะฮะ ถ่ายใกล้ๆเธอก็ไม่กลัวนะทุกคน ถ่ายใกล้ๆเธอก็ไม่กลัว แมงปอนะฮะ เวลาก็มาอัปเดตสวนให้เห็นช่วงเที่ยงๆนะครับทุกคน คาดว่าหลายๆคนก็กำลังทานข้าวเที่ยงกันอยู่นะ กว่าที่คลิปจะอัพเนี่ยก็คงจะประมาณบ่ายโมงแล้วนะฮะ ก็คงจะประมาณบ่ายโมง ผมจะอัพคาโทรศัพท์เลย ผมจะไม่ได้เอาไปตัดต่อใส่เสียง sound ใส่เสียงดนตรีอะไรเหมือนที่เคยทำมานะครับ ก็คือหลังจากที่ถ่ายจากโทรศัพท์เสร็จนะครับ ก็คือจะไอ้นี่เลยนะฮะ จะอัพลงทางโทรศัพท์เลยนะฮะ นี่ก็ไม่ได้เอาไปตัดแต่งใส่ sound ใส่ดนตรีใส่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลา แล้วอย่างไม่รู้ใครเจอปัญหาของผมไหมผมแก้ปัญหานี้ไม่ตกอ่ะ คือไฟล์ที่อยู่ใน iPhone เนี่ยเวลาเอาลงไปลงในคอมอ่ะMOV อ่ะไฟล์ MOV อ่ะมันเปิดไม่ได้อ่ะผมก็เลยรำคาญผมพยายามทำแล้วนะดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรต่างๆมา มันก็ทำไม่ได้อะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรต่างๆที่จะมาแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะอัพคาโทรศัพท์นี่แหละ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ยก็เดี๋ยวต้องเอาไม้เข้าโดนแดดเพราะว่าโซลาร์เซลล์ต้องขยับเคลื่อนขยับออกเพราะว่าร่มมันเยอะมันไม่โดนแดดเดี๋ยววันนี้ลมมาร่มไม้มาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ไม่โดนแดดก็คือก็เลยจะต้องทุกคนเนี่ยมาแล้วเครื่องบิน ตรงนี้จริงๆนะเวลาผมถ่าย <laughs> ทุกคนเวลาผมถ่ายเนี่ยเครื่องบินมาจริงๆเลยตรงนี้ก็คือในโซนหน้าบ้านนะฮะในโซนหน้าบ้านก็คือจะพยายามกั้นตรงนี้นะฮะก็คือจะทำเป็นประตูชั้นที่1แล้วก็ประตูชั้นที่2นะฮะแล้วก็ใส่สังกะสีสีฟ้านะครับข้างบนนะฮะใส่สังกะสีสีฟ้าพอดีพี่สาวได้สังกะสีสีฟ้ามานะฮะเขาก็ใส่เป็นโครงนะฮะตัวนี้ก็คือเหมือนจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยของเขานะฮะเนี่ยได้นะครับได้ นั่งทำโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้นะฮะ นี่คือเป็นในส่วนของข้างหน้าแล้วนะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดช่วงพักเที่ยงอ่ะ แล้วทีนี้แบบมันเป็นคนเขาก็เนาะ ไม่ออกจากบ้านจากช่องกันพักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ยนะฮะ พักผ่อนหย่อนใจก็จะต้อง พรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่งนะฮะ นี่แหละครับก็มาอัปเดตให้เห็นนะทุกคนนะ มาอัปเดตให้เห็นก็คือว่าเราทำอะไรไปบ้างนะฮะวันนี้วันนี้วันนี้นะฮะทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผมคอยอัปเดตให้ดูกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ นะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้ยอดสวย